สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube ส้มมะพยากรณ์ค่ะ วันนี้เราจะมาติดตาม Miss Grand International กันวันนี้ข้ามมาที่ฝั่งยุโรปบ้าง จริงๆปีนี้ตัวเต็งอ่ะ มันเสมอเสมอกันเนาะที่นำโดดๆมีแค่คนสองคนก็เลยไม่รู้ว่าจะ recap ใคร ไม่รู้ว่าจะพูดถึงใคร ก็เลยอ่ะวันนี้หลายๆคนก็อวย ND อวยอะไรต่างๆ วันนี้ฉันขอพูดถึง Miss Grand สเปนหน่อยก็แล้วกัน ความสูงความเอยต่างๆได้ แต่ความโดดเด่นนะยังไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ แต่ ND เขาจัดดี จัดประกวดแยกในระดับเขตระดับรัฐ แล้วก็ระดับประเทศต่างๆ ตรงตามกฎกติกา ก็มาลุ้นรางวัล ND ยอดเยี่ยมกันละกันเนาะว่าอะไรยังไง วันนี้ขออนุญาตพูดถึง Miss Grand Spain ว่าการประกวดครั้งเนี้ย จะสำเร็จไหม จะเข้าถึงรอบไหนนะ ฝากแฟนคลับ Miss Grand ทุกคนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะ ฟังเพื่อความบันเทิงเด้อ ฉันไม่ใช่กรรมการแล้วก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะทุกคน ขอบคุณทุกๆความน่ารักในทุกๆคอมเมนต์ที่มีให้กันนะ อ่ะ ขอดูพลังงานไพ่ เอา2ใบก็พอละ มิสแกรนด์สเปน วิความสู้มีนะ ความสู้ความไฟมีนะ แต่ไพ่ดาบมา2ใบ ไพ่อัศวินขี่ม้าถือดาบความมุมานะ ความพยายามและความทะเยอทะยานดี ยอม ความไฟอ่ะมี คือที่เราเห็นนะช่วงเก็บตัวบางทีเหมือนไม่ค่อยไฟเนาะ เหมือนนางไม่ค่อยโดดเด่นนะแต่ลึกๆแล้วเป็นคนที่มีความพยายามสูง เป็นคนที่มีความมุมานะ เป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน จริงๆก็มีความอยากได้มงสูงนะ เพราะไพ่ใบนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่อุปสรรคเยอะ แรงเสียดทานค่อนข้างสูง และการแข่งขันสูง แล้วไพ่ใบนี้เนี่ยสู้ตาย จริงๆไพ่ใบนี้ฉันเคยเปิดได้กับMiss International Queen ฟิลิปปินส์ล่าสุดอะเรื่องของความทะเยอทะยานอะสุดท้ายนางก็มงเนาะ อันนี้ก็ไม่แน่นะ แต่มันจะมีเรื่องของ ข้อเสีย ไพ่ดาบอะ ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่สู้ตาย มันเป็นไพ่ทะเยอทะยาน แต่ข้อเสียคือไพ่ความใจร้อน แล้วมันขยายด้วยไพ่เด็กถือดาบ เด็กถือดาบมีความดื้อ เราก็ไม่รู้ว่าความดื้อรั้นหรือความอวดดีก็ได้นะ ถ้าพูดเป็นภาษาหยาบคายไพ่ใบนี้คือไพ่เด็กดื้อ ไพ่อวดดี เราก็ไม่รู้ว่าในเรื่องของการทำงานร่วมกับองค์กร ในเรื่องของการทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างไร จะโอเคไหม จะดีไหม เพราะว่าถ้าน้องเป็นน้ำที่เต็มแก้วหรือเป็นเด็กที่มีความดื้อ หรือนิสัยเหมือนเด็กไม่รู้จักโตอ่ะ อันเนี้ยจะเป็นปัญหา จะเป็นอุปสรรค ความสู้ ความกระหายมงอะไรอย่างเงี้ยดี แต่บางทีก็ต้องดูด้วยว่าทำงานร่วมกับคนอื่นได้ไหม เปิดใจรับฟังผู้ใหญ่หรือเปล่า ดื้อรั้นไหม ปฏิบัติตามกฎตามกติกาไหม อันนี้คือเรื่องของ Miss Grand Spain นะ อ่ะ ขอดูรอบ 20 คนสุดท้าย พยายามจะหยิบไพ่ให้ทุกคนได้เห็นนะ ว่าไม่ได้อคติอะไรกับใครใดๆทั้งสิ้น น่าจะเข้าแหละ 3 เหรียญน่ะ มองในแง่ของ business ก็ได้ ผลประโยชน์ การได้เงิน การได้งาน การพูดคุย การเจรจา ดูไพ่ใบนี้ สัญลักษณ์ของไพ่3เหรียญคือไพ่เครดิต คือไพ่การพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ คิดว่าน่าจะทำคะแนนได้ดีในรอบห้องดำด้วยหรือเปล่า หรือมีการพูดคุยอะไรบางอย่าง แล้วน้องได้รับคำแนะนำที่ดีที่เป็นประโยชน์ รวมไปถึงตัวน้องเองก็มีเครดิตอะไรบางอย่างที่สร้างความน่าเชื่อถือให้กับกองประกวด ถ้าเอาตามความหมายไพ่ใบนี้ ประกาศเข้ารอบคนที่3ได้นะ แล้วก็ รอบ 20 คนคิดว่าปัดตุ๊บไม่ได้นะ มิสแกรนด์สเปนอ่ะ เพราะว่าไพ่ดี คำพูดคำจาการอะไรต่างๆ และดูมีความน่าเชื่อถือ แล้วไพ่ใบนี้คือเรื่องของเงิน งานผลประโยชน์อะไรต่างๆ ค่อนข้างดี ซึ่งถ้าเอาน้องเข้ามาแล้วอะก็มีผลประโยชน์ต่อองค์กร อันนี้คิดว่าดี 20 คนน่าจะเข้า แล้วถ้า 20 ตัด 10 ล่ะ 20 ตัด 10 ทุกคนดูพร้อมกันเด้อ 50-50 อะ มีความลังเลอะไรบางอย่าง มีความไม่มั่นใจอะไรบางอย่าง และดูมีความกังวลอะไรบางอย่าง และดู งงงครึ่งครึ่งกลางกลางเอาไม่เอา เอาไม่เอา ถ้าเอาจากความหมายไพ่เนี่ย อาจจะจอดแค่ 20 คนสุดท้าย แต่ขอเปิดขยายอีกหนึ่งใบว่าทำไมมันดูกังวล มันดู เลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ถูก ไพ่ใบนี้เป็นไพ่อีโก้ ความเก่ง ความฉลาด ความมั่นใจมี แต่ข้อเสียของไพ่ใบนี้คือการเป็นคนที่ไม่ง้อคน ไม่ง้อใคร อาจจะดูสวยเลิศเชิดหยิ่ง ถ้าเอาความหมายไพ่ใบนี้จริงๆอะนะ ไพ่พระราชาดาบเป็นไพ่คำพูด ทัศนคติ อีโก้ ไม่ง้อคน ไม่แคร์ใคร I don't care อะไรแบบนี้หรือเปล่า ก็เลยทำให้ มีผลต่อการตัดสินใจว่าจะเข้ารอบ 10 หรือไม่เข้ารอบ 10 ถ้าเอาตามความหมายอะให้ 20 ก่อน เนี่ยมันไพ่ดาบมันหลายใบอะกับมิสแกรนด์สเปนอะ ก็ไม่รู้เนาะว่าตัวจริงน้องเขาเป็นยังไงเนาะ mindset ของเขา ลักษณะนิสัยของเขา วิธีการคิดของเขาอะไรเงี้ย เพราะอย่างที่บอกอะ กองอยากได้งาน ได้นางงามที่ร่วมงานได้ง่ายอะ เพราะว่าถ้าน้องอีโก้สูงอะ แล้วก็เป็นคนที่หัวแข็งอย่างเงี้ย มันก็พูดยากนะ ซึ่งไพ่ดาบอะ พระราชาดาบกับเด็กถือดาบอะ มันจะมีความงี่เง่ากันคนละแบบ แต่ก็ดื้อพอๆกันอะ กลัวจะเป็นแบบนั้น ก็เลยทำให้ต้องชั่งใจ เอาหรือไม่เอา เอาหรือไม่เอาเนี่ย คิดเยอะอยู่นะ ตอนนี้เขาก็อาจจะยังไม่ได้ตัดสินก็ได้นะ ว่าจะให้น้อง เข้า10หรือไม่เข้า10อะแต่ถ้าเอาตามความหมายอะบางทีการเอนเอียงหรืออะไรอย่างเงี้ยโอกาสที่จะไม่เข้าอะมันค่อนข้างสูงเพราะว่าน้ำหนักมันค่อนข้างไปทางอีกทางหนึ่งยกเว้นว่า ผู้ใหญ่เขามีการพูดคุยกันแต่ความหมายไพ่ใบเนี้ยต่อให้ผู้ใหญ่สนับสนุนน่ะมันก็จะเป็น feel ที่ว่าไม่ต้องช่วยก็ได้ค่ะไม่ต้องอันนี้ก็ได้ค่ะอะไรเงี้ยเป็น feel เหมือนจะขี้เกรงใจแต่ลึกๆเป็น feel รักศักดิ์ศรีอะจริงๆจะเข้าไหมจะเอาเข้าได้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จะบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยอยากเข้าด้วยศักยภาพของตัวเองมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องดิวนะไม่ต้องอะไรนะอะไรเงี้ยอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้เช่นกัน ขออีกหนึ่งใบ ให้แค่20ก่อนก็แล้วกันเนี่ยไพ่ดาบหลายใบมากมิสแกรนด์สเปนน่ะ ไม่รู้เนาะก็อย่างที่พูดกันนั่นแหละก็วิเคราะห์ตามนี้กันละกันนะแล้วเมื่อไหร่จะได้มงแรกของยุโรปสักทีน่ะลูกสาวเช็ครีพับลิกของฉันก็ไพ่ออกมาไม่ค่อยดีอ่ะ จริงๆอ่ะเชียร์เช็คนะปีเนี้ย ตอนเนี้ยไพ่ดีสุดก็น่าจะเป็นอิงฟ้ากับบราซิลก็เรามาลุ้นกันเดี๋ยวค่อยเปิดนางงามคนอื่นๆต่อนะเป็นกำลังใจให้กันนะวันนี้ เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมงดดราม่านะทุกคนนะฟังเพื่อความบันเทิงเด้อบ๊ายบายสวัสดีค่ะ